ถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว คือแบบ ยมมาก ยมมาก รู้สึกเมาเครื่อง คือไม่ได้นั่งเครื่องมาแบบในรอบ2 ปี โอ้ my god ในรอบ2 ปี แล้วครั้งนี้คือบินคนเดียวด้วยแบบ มาคนเดียวเลย ครั้งแรกเลย ก็ ทำได้ละ ก็ค่อยไปลุ้นอีกทีค่ะกลับว่าจะเป็นยังไง นี่เรามากับลำนี้ มากับสายการบินนกแอร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปแล้วก็ไปเจอพี่ไหมที่ BTS หมอชิด ก็หมอชิดก็แถวแถวสวนจตุจักรที่เคยไปกับโฟกัสรอบก่อน คิดว่าไปถูกแหละ <laughs> ตอนนี้กำลังเดินลงไป ตลกมาก คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เรานั่งรถ A1 จากสนามบินใช่ปะ แล้ว <laughs> นั่งเลย BTS หมอชิด ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่กลับมา แต่ว่าลุงที่ขับแท็กซี่ก็คือก็ใจดี ก็ชวนคุยนู่นนั่นนี่ เออ ตอนนี้ก็คือกำลังเดินไป BTS หมอชิดละ อากาศมันแบบ อากาศมันดีนะ มันไม่ได้หนาวมาก ไม่ได้ร้อนมาก หรือว่าเราใส่สองชั้นด้วยวะ กำลังจะไปหาพี่ไหมตอนนี้ ตรงนี้สวนจตุจักรที่เรามาเดินก่อนหน้านี้ เขามีดอกทานตะวันให้ถ่ายรูปอะ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยชวน เจอพี่ใหม่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตลาดจตุจักร ซึ่งไม่เคยมาเดินเลย ตอนมาเดินกับโฟกัสก็คือเข้าแค่สวน แต่ตอนนี้เราต้องหาข้าวเที่ยงกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป <laughs> นิทรรศการไม่ทัน มืดอ่ะ อันนี้ต้มยำหมูเด้งแมนเอ้ย ส่วนของเราเกี๊ยวกุ้งน้ำใส ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนคะ สยาม นั่งจากหมอชิตไปลงสยาม ตอนนี้เราดูนิทรรศการเสร็จแล้ว มันดีมาก ส่วนทางนี้นั่งรอ โกโก้อร่อยใช่ไหมคะ ซื้อจากร้านไหน อร่อยดี
อยู่หาดใหญ่ไม่
เออจริง แต่ก็อร่อยดีชิมแล้ว มันอยู่ชั้นเดียวกับที่แบบเราไปดูนิทรรศการพอดี ตอนนี้ก็คือจะมา ถ่ายรูปกับ ต้นคริสต์มาสแล้วก็น้องปิกาจู ไป
พิมพ์ไม่มา มาด้วย
กลางคืนน่าจะสวยเนาะ
มืดได้ Morning <coughs> ไปเตรียมไหม Morning เช้าวันที่2ที่มา หาพี่ใหม่ที่กรุงเทพ อันนี้ก็คือห้องของเจ้เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็น่าจะรกหน่อยเพราะว่าไม่ได้จัดของอะไรเลย ตอนนี้เจ้ก็คือออกไปข้างนอกเนาะ ส่วนเราอยู่ห้อง อันนี้คือหน้าแบบลงสกินแคร์อะไรไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็แบบรอยสิวมันก็เยอะอะช่วงนี้ ซึ่งของที่เราใช้เราก็เอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบ่งใส่แพ็กเกจเล็กๆน้อยๆปิกมา เดี๋ยวแต่จะเอาให้ดู อันนี้ก็คือจะเป็นบรรดาของใช้ที่เราเอามาเนาะ รกเวอร์ เริ่มจากตลับเล็กๆตรงนี้ จริงๆอันนี้ใส่เป็นน้ำตบลูกเดือยมา แต่ว่ามันหกไปตลับหนึ่งแล้ว น้องเหลือรอดแค่ตลับเดียวก็ใช้หมดไปแล้ว ส่วนเนี้ย แม่ รู้หมดแหละไม่เป็นไร อันเนี้ยเป็นโทนเนอร์ที่เราแบ่งใส่ตลับมาเนาะ แบบใส่แบบชุบสำลีมาแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเจลลูกเดือยที่ใช้อยู่ตลอด ก็ใช้ตลับนี้มา ก็คือแบบไปเจอตลับพวกนี้ที่โมชิมันก็เข้าดีก็เลยเอามา อันนี้ก็ โรลออนก็ไม่มีอะไร อันนี้ของจี ส่วนนี้ของเราก็ด้วย sleeping mask บาโนมากิ เมื่อคืนลืมใช้อะเหลือสักอย่าง อันนี้ก็ยาลดกรดเราไม่มีอะไร ลิปอันนี้ ชอบใช้มากของเบนติโน่เนาะ คือแบบ มันช่วยปากอมชมพูได้ดีมาก ส่วนนี้ลิปกันแดดของจิวาน่า อันนี้ก็ชอบใช้ตอนกลางวันก็ดีเหมือนกัน ช่วงนี้ใช้ palette นี้อยู่ R&T ของ Hugh Grade อันนี้เบอร์อะไรอะ ไม่แน่ใจว่า 03 หรือว่า 04 อ๋อ 03 เออใช่ อันนี้เบอร์ 03 ส่วนแป้งก็ใช้ของศศิ อันนี้ ยังไม่ได้ทาแป้งเนาะ แต่ว่าให้ดูเฉยๆว่าช่วงนี้ใช้แป้งพวกนี้อยู่ อันนี้ยาดม <laughs> ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เป็นมื้อเช้าเราเอง ก็จะมีกล้วย มีนม แล้วก็มี อะไรอะ อันเนี้ย โก้ครัน ส่วนนางงูอันนี้ของเจ หน้ากระจกก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ขออภัยในความแบบรกนิดนึง แต่ก็แบบถือว่าเป็นระเบียบกว่าที่บ้านอะเพราะว่าที่บ้านเราอะรกกว่านี้เยอะ <laughs> ก็มาให้ดูกันประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเราเองที่เอามา คืออาจจะดูเหมือนกระเป๋าหลายลูก แต่ว่าเอามาแค่แบบหลักๆคือสีดำกับสีน้ำเงินตรงนี้ ไอ้พวกนี้ก็คือแบบใส่ไว้ข้างในเนาะ ถุงเนี้ยที่เป็นลายๆคือเอาใส่เครื่องสำอางใดๆพวกนี้มา แล้วก็อันเนี้ยเราเอาแยกมาอีกทีคือแบบเมื่อวานไปเดินนิทรรศการไง ก็เลยแบบ ต้องแยกใส่กระเป๋านี้ เอาของเข้าไป ส่วนอันนี้ก็คือเป็นของที่ได้จากนิทรรศการ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดเลยอะ ก็ ไว้ค่อยมาเปิดให้ดู อันนี้ที่นอนเราเองก็ประมาณนี้ น้องอาจจะรกหน่อย แต่แบบ ก็นอนสบายดีนะ คือห้องเจ๊อะเป็นระเบียบมาก เปิดมาครั้งแรกก็คือแบบ ตกใจเพราะว่าทุกอย่างมันคุมโทนมันมินิมอลไปหมด <laughs> ประมาณนี้เป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือแบบเราอะกินยาลดกรดแล้วใช่ไหม แล้วมันก็ต้องรอแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้กว่าจะแบบกินมื้อเช้าได้ เรียกว่ามื้อเช้าไม่ถูกหรอก เพราะนี่ก็คือสายมากละ 10 โมงกว่า <laughs> คือเมื่อคืนก็นอนดึกอยู่ ว่าก็นอนคุยนั่งคุยกับเจ ก็ไม่ได้เจอกันนานอะเนาะ คุยกัน แล้วเราก็กินยาแก้แพ้ไปด้วยแหละ มันน่าจะทำให้ง่วงนอน เพราะว่าเมื่อคืนแบบผื่นมันขึ้นเต็มแขนเลย ไม่รู้เป็นเพราะแบบแพ้อากาศหรือว่าคันผ้าห่มเจ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดีขึ้นแล้วตื่นมา ก็ไม่ต้องรอครึ่งชั่วโมงแม้ตอนนี้ก็ยังไม่ครบเวลา ก็เลยกะว่าจะไปหาอะไรทำ แต่เอาจริงก็ยังไม่ได้มี plan อะไรเยอะ คือที่มากรุงเทพรอบเนี้ย เราตั้งใจแค่ว่าจะมาแค่ในนิทรรศการไง ซึ่งก็ไปดูมาแล้วเมื่อวานเนาะ นิทรรศการของสตูดิโอ Ghibli ก็ดีมากประทับใจซาบซึ้งใจเวอร์ ก็เอาไว้เดี๋ยวค่อยเอาบรรยากาศมาฝากมารีวิวกัน ส่วนใหญ่ก็ถ่ายเป็นคลิปแนวตั้ง แล้วก็ได้อ่านอันนี้ด้วย ได้อ่านไอ้หนังสือของเจ้เนาะเล่มนี้ ได้อ่านไปบ้างแล้วนิดนึง ก็รู้สึกว่ามันดีมากเลยอะแบบ อ่านแล้วก็ฮีลใจอยู่หลายประโยคเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้อ่านไปแบบเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราก็เลือกอ่านแค่แบบหัวข้อที่เราอยากอ่านอะไรอย่างงี้ คือมันมีหลายหัวข้อเนาะเรื่องเนี้ย แบบ น่ารักอะ ที่ชอบคือหน้านี้ <laughs> แนะนำแบบปีศาจแต่ละด้านอะไรแบบเนี้ยแบบน่ารักเดียวเขา create ดีเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็คือดังมากใน TikTok ช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าเราก็คือเพิ่งได้อ่านเพราะว่าพี่เราซื้อมาเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยว วันนี้เหมือนกันว่าจะทำอะไร แต่ว่าช่วงบ่ายก็คือแบบเจ๊ก็ถามแล้วแหละว่าอยากไปไหนไหม ก็ให้เราหาที่เที่ยวไว้ ก็เลยบอกไปแล้วเมื่อวานว่าอาจจะแบบไปสวนอะไรอย่างงี้ไปนั่งสวน คือเราแบบเราไม่ได้มีฟีลแบบอยากเดินห้างนั่นเนี่ย คือมันไม่มีอะไรอะที่ห้างอะแบบ ถ้าตามสไตล์แบบเรียบง่ายเราก็คือแบบมาก็ไปสวนแล้วกัน ไปรับธรรมชาติ รับอากาศนู่นนั่นนี่ ก็เดี๋ยวเราดูเนาะว่าตอนบ่ายจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวน่าจะไปหาการ์ตูนดู <laughs> เพราะว่าก็มี Netflix อยู่ น่าจะไปดูการ์ตูนต่อให้จบ แล้วก็ จะได้กินมื้อเช้า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย แล้วก็ได้เวลากินมื้อเช้า <laughs> มื้อแรกของวัน นี่ ก็ว่าจะไปกินพลางๆ แล้วก็นั่งดูการ์ตูนไปพลางเนาะ มาอัปเดตประมาณนี้ คงจะไม่ได้ถ่ายดูว่าเราว่าจะ ดูการ์ตูนเนาะก็ต้องดูใน iPad นี่แหละ <laughs> ก็ไปละ เดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกเนาะ ก็คือสั่งของมากิน เป็น KFC ชุดที่ชอบสั่งบ่อยๆ สมัยที่แบบยังอยู่หอ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ก็สั่ง KFC แล้วกัน ก็คือตอนนี้พี่ใหม่ก็ไม่ได้อยู่ที่หอด้วย พี่ใหม่ไม่ได้อยู่ที่ห้องเพราะว่าแบบไป จับของขวัญที่ทำงาน เราก็เลย <laughs> โอเค ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอะกลางวัน ก็ นี่จ้ะ ขอตัวไปกินก่อนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้น่ากินมาก เป็นเซตที่เราชอบสั่งบ่อยๆ มันคือ The Box อะไรสักอย่าง มีเบอร์เกอร์ มีไก่ชิ้นหนึ่ง มีวิงแซบ2 ก็เป็นไฟราย แล้วก็ได้ซอสมา4ซอง มะเขือ2 พริก2 แล้วก็จริงๆมันมีเป๊ปซี่ด้วย แต่ว่าเราไม่กิน ก็เอาแช่ตู้เย็นว่าจะให้เจ้เนาะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะ น่ากินมากเลยอะ หิวแล้วตอนเนี้ย
เผลอๆ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้ว เราได้ออกทางออก 35 <sighs> เมื่อกี้แบบเหตุการณ์ใดๆคือเกิดขึ้นเร็วมาก หนึ่งเวลา หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริง เราได้ขึ้นเครื่องประมาณ 10:35 ก็ นั่งรอไป เพราะว่าเครื่องมันออกประมาณ 11:20 ประมาณนั้นแหละ คือตอนนั่งแท็กซี่มาก็คือแบบ วุ่นวายเวอร์ เพราะว่าแท็กซี่เขาไม่เอาไอเนี้ยเขาไม่เอาค่าโดยสารแบบโอนอะคือเขาจะเอาแค่เงินสดใช่ปะ แล้วชะนีคือตังค์ไม่พอ <laughs> ก็ต้องแบบออกมาก่อนมากดตังค์แล้วก็ไปให้เขา แต่ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคกับแบบ คำพูดของแบบคนขับรถเท่าไหร่เพราะว่า เขาพูดแบบ เสียมารยาทอะคือเขาพูดกับผู้โดยสารแบบนั้นได้ยังไง feel นั้น ก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน ก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไป อย่างน้อยเราก็มาขึ้นเครื่องทัน <laughs> ก็เป็นพอแล้ว อันนี้คือแบบ ใส่เสื้อตัวนี้อีกละ จริงๆข้างในอ่ะคือเป็นสีชมพู เสื้อแขนยาวสีชมพู แต่มันแบบ เป็นเหมือนเสื้อกั๊กอ่ะ ก็เลย กลัวหนาวไง ก็ใส่ตัวนี้ไว้ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว อาจจะไม่ได้ถอดก่อน นั่งพักหายใจก่อน คือแบบเมื่อกี้วุ่นวายมาก แล้วก็หัวร้อนมาก <laughs> ฉันหัวร้อนมาก แต่ก็พยายามจะใจเย็น
And passengers seated from row number 12 to number 34. Please board now at gate number 32. Gate number 32. For the remaining passenger, please remain seated until next announcement. Please present your boarding pass and passport to our staff at the gate and board cabin crew. Thank you.
In compliance with International Civil Aviation Organization standards. We ask for your cooperation. Do not unwrap, tear, damage.
ตอนนี้ถึงหาดใหญ่แล้วนะคะ สภาพอากาศตอนนี้คือค่อนข้างแย่เพราะว่าฝนตก ทางเราก็ได้ทำการถอดเสื้อแล้วเพราะว่า มันอึดอัดมาก ก็คือแบบสภาพคือ หนาวๆร้อนๆนะตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนแบบไข้จะขึ้นอีกรอบเลย คือมันเมนมาอยู่ด้วยแล้วแบบอากาศก็คือแปรปรวนเวอร์ <sighs> ลงเครื่องมาได้อย่างปลอดภัยก็คือที่สุดแล้วเป็นอะไรที่ดีมากแล้ว เดี๋ยวเราว่าจะไปเข้าเซเว่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้าน แต่ตอนนี้ฝนตก ก็น่าจะต้องรอพักแป๊บอะเนาะ สถานการณ์ตอนนี้คือติดฝน ติดฝน คือออกจากเซเว่นก็คือฝนตกอีกรอบนึงแล้วแบบ โอ้โห เปียกหมดเลย แล้วคือจริงๆเราอ่ะจะเดินไปรอรถตรงนู้น ตรงฝั่งนู้น เพราะว่าสองแถวมันจะผ่าน ฉันอะเคยมาส่งเพื่อน แล้วก็แบบกลับสองแถวไง ก็เลยรู้ว่าสองแถวอ่ะมันรอตรงนู้นได้เขาผ่าน สองแถวที่แบบเข้าเมืองหาดใหญ่อ่ะ แต่นี่คือฝนตกแล้ว ถ้าไปยืนก็คือเปียกหมดอ่ะ แล้วแบบ สภาพร่างกายตอนนี้ก็คือ สู้ชีวิตมากนะ ร้อนๆหนาวๆด้วยเนี่ย คือถ้าเดินเข้าสนามบินอีกรอบนี้ไม่น่าจะได้นะฉันว่า โอ้ my god หรือว่าเดินเข้าสนามบินอีกรอบดี ไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวมาอัปเดตนะ